ฝันเห็นจระเข้ หญิงชายใดฝันเห็นจระเข้ตัวของคุณผู้ใหญ่ในครอบครัวอาจจะได้รับเรื่องไม่ดีอาจมีเรื่องของการเจ็บไข้ได้ป่วย ในเรื่องของการงานอาจมีการขัดแย้งเรื่องผลประโยชน์มีเรื่องของการถูกย้ายตำแหน่ง ซึ่งจะเป็นไปในทางที่ไม่ค่อยดี ด้านความรักคนโสดมีโอกาสได้พบรักแต่เป็นรักที่อยู่ทางไกล ถ้าฝันเห็นจระเข้หลายตัวทายว่า คุณอาจถูกหักหลังจากเพื่อนร่วมงานที่คิดไม่ดีกับคุณและคนใกล้ตัวอาจนำเคราะห์ร้ายมาให้ ถ้าฝันว่าถูกจระเข้กัดหรือทำร้ายทายว่า คุณจะได้รับเคราะห์จากผู้ที่คิดร้ายกับคุณอาจจะถูกทำร้ายควรใช้ชีวิตด้วยความระมัดระวังในเรื่องของทรัพย์สินเพราะอาจจะสูญหายได้ เลขเสี่ยงโชคสำหรับความฝันนี้คือ 02187985507 ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ